ลังผาเมืองค่ะที่ทหารนะคะสามารถที่จะยึดยาบ้าได้ถึง2ล้านเม็ดเลยค่ะคุณผู้ชมกองกำลังผาเมืองค่ะสกัดจับขบวนการค้ายาบ้าลักลอบลำเลียงผ่านป่าดอยตุงที่จังหวัดเชียงรายงานนี้นะคะยึดยาบ้าได้ถึง2ล้านเม็ดค่ะเจ้าหน้าที่ทหารกองร้อยทหารม้าที่2กองบังคับการควบคุมที่1หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่3และกองบังคับการควบคุมปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมืองสกัดจับกลุ่มขบวนการผู้ค้ายาเสพติดค่ะลักลอบลำเลียงยาบ้าผ่านช่องทางธรรมชาติตามตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเข้ามายังฝั่งไทยโดยพบกลุ่มชายประมาณ10คนเดินลัดเลาะมาตามแนวป่าค่ะจึงสะกดรอยติดตามไปถึงบริเวณด้านข้างสถานีควบคุมไฟป่าดอยตุงเขตพื้นที่ตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายแต่กลุ่มชายทั้งหมดพากันเดินหายไปในป่าค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ค่ะได้เข้าไปตรวจป่าจุดดังกล่าวพบร่องรอยการแผ้วถางหญ้าเข้าไปลึกอยู่ที่ประมาณ50เมตรและพบว่ามีกระสอบฟางค่ะที่ดัดแปลงเป็นกระเป๋าเป้ทรงสี่เหลี่ยมค่ะสำหรับสะพายหลังวางอยู่รวมประมาณ10เป้ภายในบรรจุยาบ้าประมาณ2ล้านเม็ดพร้อมขอกำลังเสริมเพื่อออกไล่ล่าติดตามหาตัวชายดังกล่าวด้วยค่ะ
ครับในเรื่องปัญหายา